สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Accessory to Car กันนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องของสายไฟ ISUZU ปี 1995 ถึง 2005 สำหรับวิทยุเดิมค่ะ ซึ่งหน้าตาของสายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สายนี้นะคะเราจะใช้สำหรับรถที่โดนตัดหัวออกไปเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราจะใช้สายกับรถรุ่น D-Max ตัวแรก ในปี 1995 ถึง 2005 ส่วนปีอื่นอาจจะต้องดูด้านหลังวิทยุและปลั๊กที่แถมมากับตัววิทยุ เช่นรุ่น Dragon Eye หรือ TRX แล้วเราจะแยกสายใหม่กับสายเก่าได้ยังไงคะ เรามาดูวิธีการแยกกันค่ะ ตัวสายใหม่นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีทั้งหมด 16 รูพิน ตรงนี้นะคะ ส่วนสายเก่าที่เราพูดไปในปี 1995 ถึง 2005 จะมีทั้งหมด 13 รูพินค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเทียบกันแล้วจะทำให้เราเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนค่ะ ส่วนรูพินคืออะไร รูพินคือรูเสียบสีสายไฟนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ เรามาดูกันที่สีสายไฟกันนะคะ สีแรกค่ะ คือสีแดง หรือ ACC สายต่อสวิตช์กุญแจ เมื่อดับเครื่องวิทยุก็จะตัดไฟและดับลงพร้อมกับระบบในรถ สีเหลืองหรือแบตเตอรี่ 12 โวลต์สำหรับต่อกับสายไฟที่พ่วงมาจากแบตเตอรี่ เพื่อนำไฟออกมาเลี้ยงวิทยุด้วยกำลังไฟ 12 โวลต์ สีดำหรือกราวเป็นไฟลบสามารถต่อกับตัวถังหรือต่อเข้ากับปลั๊กวิทยุได้เลย สีส้มหรือ dimmer สำหรับต่อกับไฟหรี่ เมื่อเปิดไฟหรี่ ไฟที่หน้าปัดวิทยุก็จะ drop ลงในตอนกลางคืน สีขาวและสีขาวคาดดำสำหรับต่อกับลำโพงประตูหน้าซ้าย สีเทาและสีเทาคาดดำสำหรับต่อกับลำโพงประตูหน้าขวา สีม่วงและสีม่วงคาดดำสำหรับต่อกับลำโพงประตูหลังขวา สีเขียวและสีเขียวคาดดำสำหรับต่อกับลำโพงประตูหลังซ้าย และสีฟ้าคือสายไฟเลี้ยงเสาอากาศ สามารถต่อกับรีโมทแอมป์ได้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ